ยี่สิบสาม กันยายน วันภาษามือโลกปีนี้ UNDP และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ชวนทุกคนมาถอดรหัส สิบเจ็ด ยัน ยืนยันจะยั่งยืน ชีวิตดีดี ชีวิตแบบ SDGs ผ่านภาษามือ จนหมดไป มีกิน มีใช้ ท้อง อิ่ม อาหารดี คุณภาพสมบูรณ์ กายใจไม่ป่วย สุขภาพดีทั้งปี เรียนดี คุณภาพ ทุกคนได้เรียน อคติหมดไป หลากหลายทางเพศ มีน้ำดื่ม มีน้ำใช้ น้ำสะอาด สุขอนามัยดี พลังงานสะอาดไม่แพง พลังงานเชื้อเพลิง สะอาด รักโลก งานดี เงินได้ ก้าวหน้า เติบโต รถไม่ติด อินเทอร์เน็ตไม่ตัด ทันสมัย ทนทาน มั่นคง ใช้ง่าย ลดช่องว่างระหว่างเรา ถ้วนหน้า ทั่วถึง อยู่รอด ปลอดภัย เมืองดี ชุมชน ยั่งยืน ของเสียลดลง ผลิตซื้อ กินใช้ โลกไม่เดือด ก๊าซเรือนกระจก ลดลง ทะเลรอด ปกป้องมหาสมุทร อนุรักษ์สัตว์ทะเล ผืนป่ารอด อนุรักษ์ป่าไม้ ปกป้องผองสัตว์ ไม่รุนแรง ไม่ลำเอียง เพิ่มความสุขสงบ ทีมเวิร์ค ร่วมแรง ร่วมใจ สังคมที่ครอบคลุมคนพิการ คือสังคมที่เท่าเทียมยั่งยืน